สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยอยู่กับผม Lentroyer และตอนนี้คุณอยู่กับคลิปดองจนหลอน EP ที่ 17 แล้วนะครับคลิปดองจนหลอนมันคืออะไร มันก็คือคลิปที่ผมจะมาอัปเดตเพชรประจำเดือนนะครับว่าตอนนี้ผมมีเท่าไหร่แล้ว แล้วก็จะไปเปิดตัวละครดาว 6 ให้ได้ดูกัน ซึ่งในคลิปดองจนหลอนนี้ก็จะประกอบไปด้วยเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Zenless Zone Zero Wuthering Waves แล้วก็ Honkai Impact 3 นะครับโอเคมาเราจะไปเริ่มกันที่ช่วงตอบคำถามกันอีกเช่นเคย แต่เหมือนเดิมนะครับผมจะเอาช่วงตอบคำถามสอดแทรกไว้ในช่วงต่างๆของคลิปแทน ฉะนั้นเราตัดไปดูเพชรกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้ผมมีเพชรเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ผมก็มีทั้งหมด 25,775 Stellar Jade นะครับ กับอีก 489 Star Rail Special Pass ผมอัดคลิปนี้วันที่ 29 เดือน 10 นะครับ ส่วนเป้าหมายของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ รอ Yae Sakura ถ้านางมาเมื่อไหร่ผมก็จะเอาเพชรจำนวนนี้ที่ดองมาไปเปิด E6 ให้ได้ดูแน่นอนนะครับ ตอนนี้ได้แค่รอลุ้นว่า patch 4.0 ดาวเอโด Star จะมี Yae Sakura จริง ๆ หรือเปล่า หรือผมต้องรอไปถึง 5.0 โอเค สอดแทรกคำถามนะครับ พี่ชอบยาเอเกมไหนมากกว่ากันครับ Honkai Impact 3 หรือ Genshin ส่วนยาเอ HSR ได้ข่าวว่านางจะเป็นผาดปิติสุขด้วยน่าจะกวนสุดๆ กันเลยทีเดียว แน่นอนครับว่าผมชอบเกนกิโชเมเมนโตหรือยาเอน้ำแข็งในเกม Honkai Impact 3 มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครตัวแรกในเกมค่ายโฮโยที่ผมเปิดกาชานั่นเองนะครับ มาดูกันที่คอนเทนต์ end game ของเรากัน MOC รอบนี้ก็ยังผ่านครบ 36 ดาวเช่นเดิม แต่รอบนี้โคตรตึงเลยใช้ไป 8 cycle นะครับ คลิปที่ผมทำให้ดูตัวละครมันตรง mechanic มอนนะครับ มันก็เลยง่ายนะได้ 3 cycle แต่ว่ารอบใหม่ล่าสุดนี่ล่อผม 8 cycle เลย และนี่ก็เป็นข้อเสียของการที่มีตัวละครน้อย เวลามอนมันไม่ตรง mechanic กับตัวละครที่เรามี เราก็จะผ่านลำบากนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเปิดตัวละครหลาย ๆ ตัวจะจัดทีมได้ยืดหยุ่นมากกว่า และมีโอกาสผ่านมากกว่านะครับ โอเค Pure Fiction รอบนี้ก็ได้ครบ 12 ดาวเช่นเดิมนะครับ Apocalypse Shadow ก็ได้ครบ 12 ดาวเช่นกัน สอดแทรกคำถามอีกที หลังจากที่พี่เปิดตัวอวยครบหมดแล้วพี่มีแผนจะทำ full team ตัวอวย หรือดองรอตัวอวย ตัวใหม่ที่ไม่รู้จะเจอไหมหรือเปล่าครับ โอเค ผมจะทำ full team ตัวอวยไหมต้องบอกว่า ตอนนี้เป้าหมายของผมคือ รอเปิด Yae Sakura ให้ได้ E6 ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นผมจะเปิดตัว sup ให้ Yae Sakura full team แน่นอนนะครับ แต่จนถึงปัจจุบันนี้นางก็ยังไม่โผล่มาเลย ทีมผมมันก็เลยสเปะสปะแบบนี้นะ แล้วที่ผมเปิดตัวละคร E6 เนี่ยก็คือผมรับปากกับคุณผู้ชมทุกคนไว้แล้วว่าถ้าดองรอ Yae Sakura 1 ปี นางยังไม่มา ผมก็จะเอาเพชรที่ดองมาเนี่ยเปิดตัวละคร E6 ให้ได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา 2 ปีแล้ว เราก็เลยได้เห็นพี่เมย์ E6 แล้วก็เซเบอร์ E6 นั่นเอง โอเค มาดูกันที่ความเรียบร้อยของ ID นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นผู้เล่นสายฟรีแท้ 100%เช่นเดิมนะครับอย่างไม่ได้ไปเติมอะไรเลยนะ ต่อไปจะเป็นช่วงมโนบวกหลอนนะครับผมก็ได้รับปากทุกคนไว้ว่าจะจัดเต็มให้ ซึ่งก็ได้ทำการตัดไปเยอะเลย จนกระทั่งตัวเกมได้ปล่อยตัวอย่างบันทึกการเดินทางพันดาวนอกเหนือเรื่องราวฉากที่ 8 ออกมาทำให้สิ่งที่ผมมโนบวกหลอนไว้อย่างจัดเต็มมลายหายไปหมดเลยนะครับเพราะว่ามโนบวกหลอนที่ผมอุตส่าห์ตัดไว้มันเกี่ยวข้องกับเทพดาราแห่งปัญญานูอัสนะครับผมมโนไว้ว่าเป็นไปได้ไหมครับว่านูอัสจะคำนวณสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นของเอ็มโฟเลียสไว้ทั้งหมดแล้ว และไอรอนทูมก็ไม่สามารถทำอะไรนูอัสได้นะครับเพราะว่าคาถาจักรพรรดิมันก็เป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่หลุดออกมาจากนูอัสผมเชื่อว่าพลังที่วนมา 33 ล้าน loop รวมกับไอรอนทูมน่าจะยังไม่สามารถทำอะไรเทพดาราแห่งปัญญาอย่างนูอัสได้นะครับและใช่ครับ PV ตัวนี้ก็เฉลยออกมาแล้วนะว่าไม่ว่าจะจบรูปแบบไหนนูอัสก็ยังคงปลอดภัยอยู่ดีนั่นเองนะครับสิ่งที่ผมมโนไว้ก็เลยต้องลบทิ้งไปทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สามารถมโนบวกหลอนได้หลังจากดู PV นี้มีอยู่ 2 อย่างที่ผมคิดขึ้นมานะครับอย่างที่ 1 เป็นไปได้ไหมครับว่าเนื้อหาที่ PV ตัวนี้บอกเราว่าจะมีฉากจบแค่ A และ B มันอาจจะไม่เกิดขึ้นทั้ง A และ B จะสังเกตได้ว่าฉากสุดท้ายที่แมวเอลิโอกำลังมองอยู่เขาบอกว่าทิวทัศน์เบื้องหน้าสะท้อนอยู่ในตาคู่นั้นแล้ว แล้วก็มีกีบดอกซากุระโปรยปลายลงมาอยู่ใช่ไหมครับเป็นไปได้ไหมครับว่าคนที่จะมาทำให้ฉากจบ A และ B ไม่เกิดขึ้นอาจจะเป็นตัวละครที่มาจากดาวเอโดสตาร์ก็เป็นได้นะครับใช่ครับผมคิดว่า Yae Sakura อาจเป็นคนที่มาช่วยวิกฤตของดาวเอ็มโฟเลียสเพราะว่านางก็เป็นหนึ่งใน 13 วีรชนในเกม Honkai Impact 3 ซึ่งในเกม Honkai Impact 3 Yae Sakura แตกคนแรกเลยนะครับเป็นไปได้ไหมครับว่าในเรื่องราวของ 13 วีรชนของเอ็มโฟเลียสนางจะเป็นคนสุดท้ายที่มาช่วยกอบกู้เหล่า 13 วีรชนเพราะว่ากีบดอกซากุระที่กำลังโปรยปลายลงมาอยู่เนี่ยมันสื่อได้ถึง Yae Sakura ร่างน้ำแข็งเกนจิโชเมเมโตนะครับกับอีกอย่างที่ผมคิดก็คือในเมื่อเราจะไปซัดหน้าไอรอนทูมอยู่แล้วเขาจะปล่อย PV ที่มีฉากจบแค่ A และ B ออกมาทำไมผมคิดว่า PV นี้อาจจะหลอกเราหรือเปล่าเป็นไปได้ยากที่เหล่า 13 วีรชนจะตุยซ้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนในเกม Honkai Impact 3 มันต้องมีอะไรสักอย่างที่สามารถช่วยให้เหล่า 13 วีรชนไม่ตุยซ้ำอีกนะครับถ้าให้ผมเดาก็คงจะเป็นฉากนี้ที่สกิลลัมกับเดอะเฮอร์ต้ากำลังเหมือนจะเก็บข้อมูลอะไรบางอย่างหลังจากที่ไอรอนทูมตายหรือเปล่าซึ่งผมเดาว่าอาจจะเป็นการเก็บข้อมูลของเหล่า 13 วีรชนออกมาก่อนที่จะทำการ ลบ Data ไฟล์ของเอ็มโฟเลียสทั้งหมด ถ้าเดอะเฮอร์ต้ากับสกิลลัมได้ 13 วีรชนไป ผมว่ามีโอกาสที่จะทำให้เหล่า 13 วีรชนออกมาเป็นสิ่งมีชีวิตจริง ๆ มีกายหยาบก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าสกิลลัมเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นจักรกลเขาน่าจะมีวิธีอะไรบางอย่างที่ทำให้เหล่า 13 วีรชนออกมายังโลกภายนอก เราอาจจะได้เห็นเหล่า 13 วีรชนออกมาในรูปแบบที่คล้ายๆกับสกิลลัมก็เป็นได้ เฮ้ย โอเค และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมสามารถมโนบวกหลอนได้ใน EP นี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าคิดมโนบวกหลอนแทบไม่ทันหลังจากเห็น PV นี้ออกมานะครับโอเค แต่ทั้งหมดก็เป็นการมโนบวกหลอนของผู้เล่นคนหนึ่งเท่านั้น ฉะนั้นก็รับชมเพื่อความสนุกเช่นเดิมนะครับผม ตัดมาที่เกม Genshin Impact นะครับ ตอนนี้ผมก็มีทั้งหมด 48,992 Primogem นะครับ กับอีก 54 Intertwined Fate แน่นอนครับว่าเป้าหมายของเกมนี้ก็ยังคงไม่มีเหมือนเดิมนะ คือพยายามหาแล้วนะ คือมันไม่โดดเส้นสักตัวจริงๆ คุณผู้ชม คือแย่แล้วตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าดองเพชรไปเพื่ออะไรนะสำหรับ Genshin Impact เอาตัดมาดูคอนเทนต์ End Game กันนะครับ Spiral Abyss ก็ยังได้ครบ 36 ดาวเช่นเดิมอย่างที่ทำคลิปให้ดูเลยนะครับว่าสภาพคอนเทนต์ End Game เป็นยังไงสำหรับคนที่เก็บเพชรไปเปิดแค่ตัวละคร C6 แล้วก็ลงผิดลงถูกด้วยนะครับ ได้แก้ไขในการลง 2 คลิปกันเลยทีเดียว ลงละครในจินตนาการนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น 12 ดาวนะบอกเลยว่าโอ้โห เกือบไม่ผ่านนะครับ ก็ยังดีที่ผ่านได้อยู่แต่รอบต่อไปนี่ไม่แน่นะ อาจจะไม่ผ่านแม่งทรหดมากนะครับ มาดูกันที่ศึกเดือดนะครับ อันนี้เพิ่งจะรีมาเลย ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับผม แต่คิดว่าน่าจะหนีไม่พ้นระดับไร้เทียมทานหรือไม่ก็อันตรายนะ น่าจะไม่เกินนี้หรอกนะครับ ดูจากมอนใหม่แล้วเหมือนจะมีมอนใหม่มาตัวหนึ่งใช่ไหมโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวอาจจะมาทำเป็นคลิปลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาไว้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆถึงจะมาลงนะ โอเค ต่อไปจะเป็นช่วงมโนบวกหลอนของ Genshin Impact นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่การมโนบวกหลอนของผู้เล่นคนหนึ่งเท่านั้น ฉะนั้นรับชมเพื่อความสนุกก็พอนะครับ หลังจากที่ผมได้เล่นเนื้อเรื่องไป ก็รู้สึกว่าโอ้โห บอสเลเลียนี่แม่งโคตรเท่เลย แม่งต้องเป็น last boss แน่นอนนะครับ ทั้งประวัติสุดโชกโชนที่ฆ่าเด็ก เฮ้ย Genshin แม่งทำตัวละครฆ่าเด็กออกมาว่ะ แม่งต้องเป็นตัวร้ายที่แบบมึงต้องตายคามือนักเดินทางแน่นอนนะครับในความคิดผม แต่หลังจากที่เนื้อเรื่องดำเนินไปนะครับ นักเดินทางของเราก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกับเหล่าทีมงานนอตคลายนะครับในการนำเศษเสี้ยวจันทราต่างๆ เพื่อมาเสริมพลังให้กับโคลัมบิน่าของเรา จนสุดท้ายก็สามารถจัดการกับบอสเลเลียลงได้นะครับไม่ใช่จัดการลงได้ดิเป็นการส่งเลเลียออกไป นอกอวกาศโอ้โหพลังของโคลัมบิน่านี่ก็คือเปิดประตูมิติเพื่อที่ส่งเลเลียออกไปอวกาศได้ด้วยความร่วมมือของเดนสเลฟนั่นเองนะครับจริงๆเนื้อเรื่องมันลึกกว่านี้แหละแต่ผมพยายามเอามาเล่าให้มันกระชับนะครับโอเคแล้วสิ่งที่จะหลอนก็คือถ้าคนที่น่าจะเป็น last boss และโหดที่สุดในนอตคายมันออกไปแล้วอย่างนี้แล้วบอสตัวจริงคือใครกันซึ่งผมมโนว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะเป็นดอตโตเล่หรือเดอะด็อกเตอร์ก็เป็นได้นะครับผมดูได้จากทีวีตัวนี้นะครับจะมีฉากที่สกาลมุตเหมือนจะไปขออะไรบางอย่างจากอลิสนะครับเพื่อจะไปคิดบัญชีกับดอตโตเล่นะหรือเดอะด็อกเตอร์นั่นแหละโอเคแล้วเดอะด็อกเตอร์จะมาเป็น last boss ที่หนองคายได้ยังไงนะครับอันนี้ผมมโนหนักมากนะจะสังเกตได้ว่าเงาตอนที่สกาลมุตเดินออกไปจากอลิสเงาที่สะท้อนน้ำมันเป็นสกาลมุตร่างเดิมใช่ไหมครับตัวเกมกำลังจะสื่อว่าเกิดอะไรบางอย่างกับต้นไม้เออร์มิงซูที่ช่วยให้สกาลมุตกลายมาเป็นคนใหม่หรือเปล่าและคนที่จะทำอะไรกับต้นไม้เออร์มิงซูได้ผมว่าน่าจะเป็นเดอะด็อกเตอร์เพราะมันเคยมีฉากที่เดอะด็อกเตอร์เผาต้นไม้เออร์มิงซูเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มีในเนื้อเรื่องในเกมเลยบางทีฉากนี้อาจจะปรากฏขึ้นมาใน patch นอตคายก็เป็นได้นะครับและผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการเฉลยหลายๆอย่างเลยนะการที่เดอะด็อกเตอร์เผาต้นไม้เออร์มิงซูไอฉากที่ตัวละครหลักเรายานตกที่นอตคายแล้วเนื้อเรื่องบอกว่าเราติดอยู่ในยานกับแฝดของเราสองคนแต่จู่ๆแฝดของเราอีกคนแม่งวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับต้นไม้เออร์มิงซูก็ได้ที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตานะครับการที่เดอะด็อกเตอร์เผาต้นไม้เออร์มิงซูไปมันอาจจะเป็นการเฉลยปมตรงนี้ก็เป็นได้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะใช่หรือเปล่าโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับนั่นแหละถ้าเดอะด็อกเตอร์เป็นคนเผาต้นไม้เออร์มิงซูซึ่งสเกลมันใหญ่มากนะครับก็น่าจะมาเป็น last boss คนต่อไปแทนเลเลียแน่นอนนะถ้าเป็นอย่างที่ผมมโนบวกหลอนนะโอเคอันนี้ก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผู้เล่นคนหนึ่งมโนขึ้นมาเฉยๆนะครับก็รับชมเพื่อความสนุกก็พอนะก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเกม Genshin Impact เดี๋ยวเราตัดไปที่เกม Zenless Zone Zero กันต่อเลยตัดมาที่เกม Zenless Zone Zero นะครับตอนนี้ผมก็มีทั้งหมด 18,539 Polychrome กับอีก 29 Enchanted Master Tape ส่วนเป้าหมายของเกมนี้ก็คือการเก็บเพชรไปรอยานางิ rerun ซึ่งตอนนี้ผมเปิดยานางิได้แค่ M5 นะครับหลังจากเปิดยานางิได้ M6 แล้วเป้าหมายต่อไปก็คือคนหน้าเหมือนพี่เมย์คนนี้นะครับที่อยู่ข้างๆคนหน้าเหมือน Elysia ก็ไม่รู้ว่าแก๊งนี้จะโผล่มาตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถต้านทานตัวละครใหม่ๆที่เขาเอามาโปรโมทได้หรือเปล่ายิ่งเป็นฉากจบของเนื้อเรื่องปัจจุบันโอ้ว้าวเขาคือใครกันนะเป็นศิษย์พี่นะครับเราต้องเรียกเขาว่าศิษย์พี่ตามที่ศิษย์พี่จูฟูฟูบอกไว้นั่นแหละนะบอกเลยว่าโอ้โหตัวละครใหม่ๆดิงานดีทุกตัวนะครับชักไม่แน่ใจแล้วว่าจะรอดถึงยานางิ M6 หรือเปล่า มาดูกันที่ U Defense นะครับก็ยังได้ rank S ห้องที่ 7 อย่างที่ทำคลิปลงไปให้ดูเลยนะครับว่าสายฟรีที่มีตัวละคร M6 เขาผ่านกันยังไงนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ผ่านได้ง่ายที่สุดเลย นะในบรรดาทุกเกมที่ผมเล่นมันดวงดีนะครับถ้าคนดวงดีเปิดกาชาแล้วได้ตัวละคร M6 กับ M5 มาอย่างเงี้ยเนี่ยคือผ่านชิวๆเลยนะครับส่วนศึกวิกฤตก็เช่นเดิมนะครับผมก็ได้ 8 ดาว 9 ดาว 7 ดาวบ้างนะครับคือผมเอาแค่เพชรครบก็พอนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเหมือนจะเป็นคอนเทนต์ end game ใหม่นะผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะทีแรกนึกว่าจะไม่ผ่านนะพอรู้ว่ามันสามารถรีห้องได้คือผมรีจนเอาเพชรครบทุกอันนะครับแค่นั้นพอนะส่วนคะแนนก็ประมาณนี้แหละ 380,000นะก็ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือมันน้อยนะก็มันเพิ่งมานะครับก็ยังงงๆอยู่แต่ผมก็ทำเอาแค่เพชรครบนะส่วนของรางวัลที่มันขาดไปน่าจะมีแค่2อันนี้นะเป็นโปรไฟล์ใช่ไหมก็น่าจะไม่ได้สำคัญอะไรนะครับโอเคส่วนเนื้อเรื่องเกมนี้ช่วงนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะบีบน้ำตานะครับจริงๆมันก็บีบน้ำตามาตั้งแต่เนื้อเรื่องของซีดแล้วนะครับพอมาเจอของ2ตัวละครใหม่นี้ก็คือแบบเกี่ยวกับพ่อแม่ทั้งนั้นเลยนะครับผมทั้งลูเซียก็แบบนั่นแหละพ่อแบบไปทำภารกิจนะก็เล่นซ่อนหากันไว้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้สาสางกันสุดท้ายก็ได้นั่นแหละพูดกับคุณพ่อนะครับว่าหาตัวเจอแล้วนะนั่นแหละแล้วก็กูก็น้ำตาแตกเลยนะครับผม <laughs> แม่งเลยนะแล้วก็ไอในเรื่องของอีกคนนึงอันนี้ก็หนักเช่นกันนะครับผมนะเกี่ยวกับพ่อแม่อีกแล้วออกไปทำงานเพราะคิดว่าจะช่วยกู้โลกได้จนไม่มีเวลามาอยู่กับลูกเลยสุดท้ายก็พบว่างานที่ทำเป็นเพียงแค่ผลประโยชน์ของคนเบื้องบนแค่นั้นเองนะครับกลายเป็นว่าโอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาให้ลูกด้วยก็แบบเอาน้ำตาแตกอะ <laughs> มันๆหน่อยก็ช่วงร่างอดีตของมานาโตะนะครับที่แบบโดนมานาโตะใช้พลังแห่งการ move on เข้าไปนะครับก็สามารถซัดหน้าไปได้นะคือมันแค่ช่วงนี้แหละนอกนั้นก็คือน้ำตาแตกหมดเลย <laughs> แล้วผมชอบการนำเสนอของเนื้อเรื่องแผ่นนี้มากเลยนะมันมีแบบฉากไล่ล่าที่แบบผมนึกว่ามันจะไม่มีอะไรผมก็เดินชิวๆแล้วกลายเป็นว่าเอ้ากูทำน้องเบลตาย <laughs> ตายแบบกองลงไปกับพื้นเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนะแล้วก็ฉากสุดตาตึงใจนะครับวิ่งชนก้ามไปหนึ่งทีนะโอ้โห <laughs> ก็นั่นแหละผมไม่มีอะไรจะมโนบวกหลอนนะสำหรับ Zenless Zone Zero เพราะว่าเล่นเอาสนุกจริงๆนะครับนะไม่รู้จะหลอนอะไรนะครับผมโอเคก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ Zenless Zone Zero เดี๋ยวเราตัดไปที่ Wuthering Waves กันต่อเลย ตัดมาที่เกม Wuthering Waves ของเรากันนะครับตอนนี้ผมก็มีทั้งหมด 64,701 เพชรนะครับกับอีก 125 ลูกทอง แล้วก็ 90 ตั๋วสุ่มอาวุธนะครับและใช่ครับตอนนี้ผมก็ได้ซื้อ skin ของเจชาร์ลี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับเพราะว่าเพชรที่ผมจะเอามาเปิดกาชาให้ดูก็ยังเป็นเพชรที่ดองแบบสายฟรีแท้ 100% เช่นเดิมนะครับผมซื้อแค่ตัวนี้ 549 กับ 179 นะครับมันเหลืออีก 80 ซึ่งผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับผมฉะนั้นสบายใจได้ตอนเปิดกาชาก็ยังคงเป็นสายฟรีแท้ 100% เช่นเดิมนะครับแต่ถ้าตัวละครที่ผมเปิดกาชามันมี skin อีกผมก็จะซื้อนะเพราะว่าเป็นตัวอวยนั่นเองนะครับต่อไปจะว่าผมไม่สนับสนุนเกมไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมสามารถเล่นเกมนี้แบบสายฟรีแล้วเอาไปทำคอนเทนต์ลง YouTube ให้ได้ตังค์แล้วสามารถเอามาสนับสนุนเกมได้นะโอเคส่วนเป้าหมายของเกมนี้ก็คือรอตัวละครธีมญี่ปุ่นที่ถือดาบคาตานะเท่ๆนะครับถ้ายังไม่มีข่าวตัวละครธีมญี่ปุ่นที่ถือดาบคาตานะเท่ๆมาใน patch 3.0 นี้ผมก็จะเปิดชิสะ S6 ให้ได้ดูแน่นอนนะครับเพราะว่าชิสะก็เป็นตัวละครธีมญี่ปุ่นเหมือนกันแค่ไม่ได้ถือดาบคาตานะนะเหมือนน้องจะถือกรรไกรใช่ไหมมาดูกันที่คอนเทนต์ Endgame TOA นะครับอย่างที่ทำคลิปลงไปให้ดูเลยนะครับว่าผมไม่สามารถผ่านห้องแดง 12 ดาวได้เพราะว่ามีแค่เจ๊ฉางลี่ S6 ตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าหลังจากที่เปิดตัวละคร S6 อีกตัวแล้วผมจะสามารถผ่านห้องแดงได้ 12 ดาวหรือเปล่านะครับโอเคตอนนี้ก็เสียเพชรไปแค่รอบละ 100 เพชรเองนะครับผมคิดว่าเอาจริงมันโคตรน้อยเลยนะ 40 วันแม่งเสียแค่100เพชรไปทำกิจกรรมยังได้เยอะกว่านี้อีกนะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอกนะครับผมแต่ถ้าได้ตัวละคร S6 มาก็แค่อยากจะมาฝึกฝีมือแค่นั้นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์ End Game โอเคส่วนเนื้อเรื่องผมก็ได้เล่นไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็สัมผัสได้ว่าผมรอภาษาไทยดีกว่านะครับเนื่องจากว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะการที่ผมจะเล่นเนื้อเรื่องให้จบได้แต่ละทีนี่ก็คือต้องใช้ Google Translate แปลศัพท์ยากๆนะครับฉะนั้นผมรอภาษาไทยดีกว่านะก็อาจจะไม่ได้ไปไฮกับคนอื่นเขานะครับก็เห็นผ่านๆอยู่นะแต่พยายามไม่ดูนะครับกลัวจะเป็นการ spoil ตัวเองนะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Wuthering Waves เดี๋ยวเราก็จะตัดไปที่เกมสุดท้ายของเรากันต่อเลยมาเกมสุดท้ายของเรา Honkai Impact 3 แล้วก็ Elysia ร่างใหม่นะครับผมอ้าวเฮ้ยพี่ไหนพี่บอกว่าจะดองเพชรไปรอพี่เวร่างใหม่แล้วนี่อะไรทำไมมี Elysia เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือวันนั้นเป็นวันที่ผมก็เข้ามาเล่นเกมตามปกติเลยนะครับผมก็เข้ามาเล่นกิจกรรม roguelite อันใหม่เกี่ยวกับ Elysia นะครับเป็นกิจกรรมที่โอ้โหเล่นเพลินและสนุกมากนะครับโอเคหลังจากนั้นผมก็เช็คของต่างๆใน ID นะครับแล้วก็มาเจอกับเฮ้ยฟรี10 ครั้งอย่างนั้นเหรอด้วยความหน้ามืดตามัวทำให้ลืมไปว่าดองการันตีไว้ 12 อันก็จะได้ตัวหน้าตู้แล้วดีกว่านะครับแต่ด้วยความหน้ามืดตามัว กดสิครับรออะไรผมเลยกดไป 10 ครั้งนะครับแล้วก็ได้ Elysia 2 คนโอ้โหตอนนั้นคือดีใจมากแบบว่าเฮ้ยเชี่ยเสียแค่10 โลเองได้ Elysia 2 คนแต่ก็คิดขึ้นได้ว่าไอ้เชี่ยเอ้ยกูดองการันตีไว้นี่หว่ากะจะเอาไปให้พี่เมย์แม่งเอ้ยและหลังจากนั้นหน้ามืดต่อเนื่องเลยทีนี้ผมเลย ทำการเปิดตู้อาวุธของ Elysia อีก 60 ครั้งนะครับตั๋วกาชาอาวุธที่ดองไว้ 60 ครั้งก็เมื่อลายหายไปนะครับกลายเป็นว่าได้ทั้งสติ๊กมาครบ 3 ชิ้น แล้วก็อาวุธประจำตัวให้ Elysia เลยคือโหดเลยนะครับ Elysia S2 ด้วยแต่ไม่เป็นไรคาดการณ์ว่า Elysia ร่างใหม่เนี่ยจะสามารถเล่นกับพี่เมย์ร่างใหม่ได้นะครับผมโอเคและนี่ก็คือเพชรที่เหลือจากการตะบะแตกนะครับ 63,196 เพชรแล้วก็ 25 ตั๋วสุ่มตัวละครแล้วก็ 7 ตั๋วสุ่มอาวุธนะครับเพราะว่าหายไป 60 อันนั่นเองนะก็ไม่เป็นไรยังถือว่าเหลือเยอะอยู่นะครับผม <laughs> แม่งเอ่ยหน้ามืดจริงคุณผู้ชมวันนั้นคือใจมันพาไปสงสัย Elysia สวยเกินนะครับผมว่าน่าจะโดนกันหลายคนอยู่นะแล้วตัวเกมแม่งฟรี10 ครั้งใครยังไม่อยากกดวะนะโอเคนั่นแหละเป้าหมายก็ยังเป็นพี่เมย์ร่างใหม่เช่นเดิมนะครับแต่ก็มีตะบะแตกไปนะก็นี่แหละเพชรที่เหลือก็ยังไปต่อได้อยู่นะครับผมนะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการมาอัปเดตเพชรประจำเดือนนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นเพื่อนร่วมทางให้กับคุณผู้ชมทุกคนที่กำลังดองเพชรไปรอตัวอวยหรือตัวในอนาคตอีกเช่นเดิมนะครับผมถ้ารู้สึกท้อก็มองไปที่ช่องผมนะครับยังมีคนที่ดองจนหลอนขนาดนี้อยู่เป็นเพื่อนคุณนะครับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับนะก็ ให้มันจบๆไปนะครับ ว่าจะเก็บไว้ให้พี่เมย์นะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเอา60 ครั้งนะให้เลย60 ครั้ง ไปครับสำหรับ Elysia โอ้โหเอาโอเคไหม มาเลยไหม โอเคผมกดรัวๆเลยนะ เพื่อความรวดเร็วฮูบุ๊บ เอาแล้วได้สติ๊กมาต้า1ชิ้นนะครับ โอเคแล้วเขาแจกมาชิ้นหนึ่ง แจมเลย อันนี้ก็ขาดอีกชิ้นหนึ่งดิ มา20ไปครับ Elysia หัวชมพูเหมือนยาเอะเหมือนกัน น่าจะได้อยู่นะ โอเค โอ้โห แล้วได้ double เฮ้ย ทำไมตู้นี้มัน ขนาดนี้อ่ะ โหแต่อาวุธยังไม่ได้เลย <laughs> ได้แต่สติ๊กมาโอเค เอามา30ครับ ไป30มาเถอะอาวุธนะขอเก็บไปให้พี่เมย์บ้างโอ้โหผมไม่หน้ามืดอีกแล้วว่ะทุกคน โอ้โหครบแล้วสติ๊กมา อาวุธยังไม่มาเลย <laughs> สติ๊กมามันไอเนี่ยมัน craft ได้แล้วนะครับปัจจุบัน ไอที่หายากเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธนะเอา40ครับ ไป40 Elysia อย่าทำลายที่ตู้อาวุธได้โปรด โถ่เอ้ยเป้าหมายยังไม่สำเร็จเลยโอ้โหมาแต่สติ๊กมา <laughs> กูตายแน่ โอ้โหไม่เหลือให้พี่เมย์แน่เลยเนี่ย เอาเท่าไหร่วะ อันนี้50นะครับ ไป50 มาเถอะ คล่อง อย่าทำร้ายกันเลย โอ้ my god ไม่มาเลยครับผม ที่หมดตัวแน่เลยวะ เพื่ออาวุธนะคือมันได้ขนาดนี้แล้วไงมันก็ต้องไปให้สุดว่ะ โดนเกมล่อซื้อว่ะทุกคนแม่งเลย โอ้เศร้าใจเอามา มาเถอะอาวุธ โอ้ยจบ นะครับ ได้แล้ว อาวุธของ Elysia นะ โอเค ล็อกไปเลยนะไอ อะไรว่าเลขหนึ่งโรมันเนี่ย ผมไม่รู้เพราะว่า ผมไม่เคยได้อาวุธของ part 2เลยผมไม่เคยเปิด อาวุธของ part 2เลยนะครับ ก็ มันคืออะไรมันสามารถขัดได้เหรอหรือยังไงก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะฮะที่ผมเปิดมาก่อนแต่กว่าจะปั้นก็ สักพักนู่นแหละนะโอเคเรียบร้อยครับเหลือ7ใบโอ้จาก60เพชรไม่ลดนะเพราะว่าเปิด กาชา10 roll ฟรีแล้วได้ Elysia มา2คนนะครับคนหนึ่งได้จากพิตตี้เลดแล้วก็อีกคนก็ได้จากดวงดีนะโอเคประมาณนี้แต่ที่ดวงแย่แต่ที่แย่ก็คือ ต้องไป เปิดใหม่88ครั้งเพื่อรอพี่เมย์นะครับโอ้ โถเอ้ยเอาไม่เป็นไรเผื่อ Elysia เล่นกับพี่เมย์ในอนาคตได้นะครับผมโอเคโอ้ แม่งเอ้ยด่าเบื่ออีกแล้ว